สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ฉีดปุ๋ย ทางใบแล้วก็ ผสมยาฆ่าเพลี้ยนะครับ ตอนนี้ ฤดูแล้งมา เพลี้ยก็ตามมานะครับใบมันเริ่ม เพลี้ยไฟลง ใบมันก็จะ แห้งเหี่ยวตายไป บางต้นก็ใบร่วงเกือบหมดเลย ก็โดนเพลี้ยไฟ ตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงมันสำปะหลัง 3 สายพันธุ์เกษตรศาสตร์ 50 เกษตรศาสตร์ 80 แล้วก็ระยอง 72 ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นต้น มันระยอง 72 ครับ ใบก็ เหี่ยวนะครับ พวกเพลี้ยมันก็จะอยู่ใต้ใบ ดูดกิน น้ำเลี้ยงจากพืชแล้วก็ใบก็จะแห้งไป จะอยู่ใต้ใบประมาณพวกนี้เนี่ยรูปดูก็จะสักๆเป็น เหนียวๆนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเริ่ม เหี่ยวเริ่มตาย ไปนะ ที่ดู เดินสำรวจในแปลงก็จะเป็นระยอง 72 นะครับ ที่ โดน เพลี้ยลงค่อนข้างเยอะ เกษตรศาสตร์ 50 ก็เกษตรศาสตร์ 80 ก็ ยังไม่มากเท่าไหร่ ยังไม่กระจายไปถึงหรือเปล่า ยังไม่รู้นะครับ เนี่ยกินมากๆก็ นี่ก็ เพลี้ยแป้งด้วย ผสมกันทั้งเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟ ที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็ อยู่ใต้ต้นมะม่วง เดี๋ยวจะ ทดสอบ ยา ฉีด ฆ่าเพลี้ยแล้วก็ปุ๋ยทางใบนะครับ จะฉีดบริเวณ เนี่ยที่อยู่ใต้ต้นไม้ ต้นมะขามเนี่ยให้เป็น หมายไว้นะครับ ว่าจะฉีดรอบตรงเนี้ย ถึง แถบนี้ดูนะครับ ประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็จะมา ตรวจเช็คดูนะครับว่า เพลี้ยเนี่ยจะตายจะดีขึ้นไหมครับ ต้นมันจะ คืนสภาพ ไหมนะครับ เดี๋ยวก็จะมาฉีด บริเวณนี้ครับ รอบต้นไม้เลยเอาต้นไม้เป็นหมายหมุดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาชม การฉีดครับ นะครับก็จะมาเริ่มฉีดตั้งแต่ตรงมุมฝั่งนี้ครับข้างต้นมะม่วงเลยนะครับ เปิดเครื่องครับ เราฉีดอัดใต้ใบ ก็ฉีดพยายามฉีดช้อนใต้ใบครับพวกเพลี้ย มันจะอยู่ใต้ใบ พวกนี้ฉีดหนักๆไปเลยแล้วก็มาวัดผล ดูอีกสัปดาห์ถึง2 สัปดาห์นะ ฉีดหนักๆช่ำๆ บริเวณนี้รู้สึกว่าจะ หนักกว่าเพื่อนนะเพราะว่า อยู่ใต้ต้นไม้ด้วยแล้วก็ อาจจะ ต้นไม้ต้นอาจจะอ่อนแอเพราะว่าโดน ดูดปุ๋ย จากต้นไม้ใหญ่นะ มันก็เลย โดนค่อนข้างหนัก ช้อนใต้ใบไปแล้ว วัดกันไปเลยว่าเจ้าเพลี้ยกับ ยาฆ่าเพลี้ยนี่มันจะ ไหนมันจะแน่นอนกว่ากันนะ แถบนี้เลยอัดแถบนี้เลย แถบต้นมะม่วงนี่นะ ให้ต้นมะม่วงเป็นหมายหมดไว้ มาลองฉีดตรงนี้วัดกันไปเลย จะฉีดช่ำๆไปเลย ในส่วนของต้นอื่นผมก็จะฉีด ทั่วแปลงเลยนะครับแต่ตรงนี้ก็จะ ถ่ายเป็นคลิปให้ดูก่อนว่าจะฉีดบริเวณตรงนี้ เป็นหลักๆให้เห็นว่าเป็น จุดที่เราจะมาเช็คดูว่า มันจะเพลี้ยมันจะตายไหมนะครับ ตรงบริเวณอื่นของแปลงนี้ก็จะฉีดทั่วทั้งแปลงเลยนะ เอานะครับ ก็ บริเวณใต้ต้นมะม่วงใหญ่ต้นนี้นะ ก็ฉีดบริเวณโดยรอบเอาเป็นเน้นๆว่ามันจะ ดีขึ้นไหมนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็ยิ่ง ใบเหลืองใบอะไร เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับขอให้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามดูผลงานต่อไปครับว่า เพลี้ยจะ เป็นยังไงจะเรียบร้อยหรือว่าจะอยู่ต่อนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ